นิยายเสียงเรื่องอยากเป็นที่รัก อี พี ที่สอง พี่ตี้ว่ายังไงนะ พี่ตี้เนี่ยนะ ที่จะไปเดินป่ากับหมอเจ เดินไหวเหรอสภาพนี้ น้องเลิฟอย่าดูถูกพี่สิ ทำไมพี่จะเดินไม่ไหว อีกอย่างพี่นัดกันไว้แล้ว เดี๋ยว ตอนที่น้องเลิฟหยุดอะ พี่ลาหยุดยาวด้วยนะ ไม่ต้องโทรตามพี่ล่ะ พี่ขี้เกียจปีนเขาลงมาหา เลิฟถึงกับหัวเราะ เลิฟก็ไม่ได้เรื่องมากขนาดนั้นสักหน่อย รู้แล้วน่า อยากไปสวีทกันสองคนก็ว่ามาเถอะ บอกเลิฟมาตรงๆก็ได้ น้องเลิฟ ใครไปสวีทอะไรกัน ก็พี่ตี้กับหมอเจไง ไหนบอกว่าไม่ชอบเขาไม่ชอบเขา แหมทีเขาชวนไปเที่ยวเรารีบไปเลยนะ พี่ก็แค่อยากมีเพื่อนเพิ่ม ไม่ได้หรือยังไง น้องเลิฟก็บอกให้พี่เปิดใจนี่ อีกอย่างหมอเจเขาก็เป็นคนดี ถ้าจะเป็นเพื่อนด้วยก็ไม่ได้เสียหายอะไร งั้นพี่ลางานตั้งแต่วันนี้ละกัน มีอะไรก็โทรหาพี่มี่ละกัน แล้ววันที่ตี้และหมอเจนัดกันก็มาถึง เดี๋ยวผมขับรถไปจอดไว้ที่รีสอร์ท แล้วเราค่อยปีนเขาขึ้นไปกางเต็นท์อยู่ข้างบนนะ ของคุณเอามาครบหรือเปล่าล่ะ ผมไลน์ไปบอกแล้วนะว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง ตี้พยักหน้า เตรียมมาหมดแล้ว เนี่ย ทั้งของกินน้ำดื่มผมเตรียมมาหมดเลย นี่คุณ คุณก็เน้นหนักทั้งของกินเยอะเกินไปแบบนี้คุณจะแบกเป้ขึ้นไปไหวหรอ ทำไมจะไม่ไหว แค่นี้เอง เมื่อก่อนนะ ผมแบบพวกเครื่องแต่งหน้าอะไรอ่ะ วิ่งตามหลังพี่มี่อ่ะ ผมยังสบายเลย เจหัวเราะ ให้มันแน่เถอะ ไม่ใช่ถึงครึ่งทาง แล้วมาบ่นว่าเหนื่อยนะ งั้นรีบไปกันเถอะ เดี๋ยวเราจะไปถึงช้า พอทั้งคู่มาถึงก็จอดรถไว้ที่รีสอร์ท แล้วทั้งคู่ก็ขึ้นเขาไปที่ลานกลางเต็นท์ หมอ มันทำไมหนาวแบบนี้อ่ะ ผมนึกว่ายิ่งขึ้นมามันจะร้อนชื้นซะอีก ช่วงนี้มันหน้าหนาวไงคุณ มันก็หนาวแบบนี้แหละ หนาวด้วยร้อนด้วยผสมกันไป ไม่เป็นไร ผมเตรียมยาลดไข้มาไว้ให้ ถ้าคุณไม่สบายอะไรอ่ะ ก็บอกผมละกัน อืม คุณนี่รอบคอบดี เหนื่อยมากเลย ผมว่าของผมเริ่มหนักแล้วล่ะ เจเลยบอก งั้นคุณก็เอากระเป๋าของคุณมาใบหนึ่ง เดี๋ยวผมช่วยคุณสะพายเอง จะบ้าเหรอหมอ ของหมอก็หนักพออยู่แล้ว ไม่หนักหรอก แค่นี้สบายมาก อ่ะ งั้นผมไม่เกรงใจแล้วนะ ตี้เอากระเป๋าให้เจใบหนึ่ง ป่ะ ถ้าคุณไม่ไหว เดี๋ยวเราพักเป็นระยะก็ได้ อืม กว่าจะขึ้นไปถึง ก็คงค่ำพอดี ถ้าเรามัวแต่พัก ไม่เป็นไรหรอก ดีกว่าคุณหักโหม เดี๋ยวหักโหมมากๆอ่ะ จะเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวเอานะคุณ ขอบคุณมากนะหมอ ผมนี่มาเป็นภาระหมอจังเลย ตี้บอก ไม่เป็นภาระหรอก มาเป็นเพื่อนผมต่างหาก ข้างบนสวยมากนะ อากาศดีกว่านี้อีก คุณเอาเสื้อหนาวมา ตัวหนาๆมาหรือเปล่าล่ะ เอามาอยู่ ไปเถอะรีบเดินดีกว่า หลังจากที่ทั้งคู่ประคับประคองกันขึ้นมาในที่สุดก็ถึงจุดหมาย โห สวยจริงๆเลยหมอ ยังดีนะ ที่มีคนอื่นมากางเต็นท์ข้างๆด้วย ถ้ามีแค่เราเนี่ย ผมก็กลัวเหมือนกันนะ ผมกลัวผีหลอกนะ ตี้บอก เจเลยบอกจะกลัวทำไม อยู่กับผม ป่ะ เราช่วยกันกางเต็นท์ดีกว่า คนที่กางส่วนมากจะเป็นเจมากกว่า ตี้คอยแค่หยิบอุปกรณ์ให้ เพราะเขาทำอะไรพวกนี้ไม่เป็น เขามองเจง่วนกับการทำงาน หมอนี่เก่งทุกด้านเลยนะ ผมก็ฝึกเอาน่ะ เมื่อก่อนน่ะ ก็ไม่เป็นหรอก แต่คุณนี่สิ เพิ่งมาครั้งแรกเหรอ ทำอะไรเงกงกงานๆ ก็ใช่นะสิ ผมไม่เคยมาพวกนี้หรอก ผมน่ะ กลัวความลำบากเหมือนกับน้องเลิฟนั่นแหละ เจก็ถึงกับหัวเราะ อืม คุณสองคนนี่ก็อยู่ด้วยกันได้สบายเลยนะ ตีเลยบอก ก็เพราะน้องเลิฟนี่แหละ ที่ดึงผมขึ้นมา ทำให้ชีวิตผมดีขึ้น เจเลยบอกคุณอย่าไปคิดถึงเรื่องอดีตสิ มันผ่านไปแล้ว ก็ให้มันผ่านไป ผมก็ไม่ได้คิดถึงสักหน่อย ผมแค่แค่พูดถึงเรื่องน้องเลิฟ คุณนี่คิดมาก ไปเถอะ เดี๋ยวเราไปจัดของกันดีกว่า ทั้งสองคนช่วยกันจัดของเสร็จ แล้วเย็นนี้เราจะกินอะไรกันดีล่ะ เจบอก จะอะไรล่ะ ก็นี่ไง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป คุณพกมาเยอะไม่ใช่หรอ ตี้ถึงกับหัวเราะ เห็นไหมล่ะ ของกินของผมน่ะมีประโยชน์ แล้วจะอิ่มเหรอหมอ ผมว่าไม่อิ่มนะ เจเลยบอก ผมก็พกอาหารแห้งมาเยอะเหมือนกัน นี่ไง แหม คุณนี่รอบคอบจริงๆเลย เฮ้ย นานๆทีนะจะได้อยู่กับธรรมชาติ แต่ว่ามันหนาวมากๆเลย ทั้งสองคนก็พากันทำอาหาร แล้วก็นั่งคุยกันไป คุณเหนื่อยหรือยัง นอนพักก่อนไหม หรือว่าอยากนั่งดูดาวก่อน ตี้เลยบอก เดี๋ยวนั่งดูดาวก่อนก็ได้ ดูสิ อากาศกำลังดี ไม่แน่วันนี้อาจมีดาวตกนะหมอ เขาว่าอธิษฐานตอนดาวตกอ่ะจะสมหวัง คุณเชื่อเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอคุณตี้ แหม ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละ อะไรมันที่มันเป็นที่พึ่งทางใจได้อ่ะ ก็อยากจะทำ อืม เดี๋ยวผมนั่งเป็นเพื่อนคุณเอง ทั้งคู่นั่งมองดาวด้วยกัน สงสัยวันนี้คงไม่มีดาวตกแล้วนะคุณตี้ ไปนอนเถอะ เจหันมามองตี้ ที่ไหนได้ ตี้นั่งสับผงกอยู่ คุณตี้นะคุณตี้ ง่วงจะแย่ ก็ยังจะฝืนอีก ไปเถอะคุณ ผมพาเข้าไปนอน ตี้ก็เข้าไปนอนข้างๆเจ หมอ หนาวมากเลยอ่ะ หมอมานอนใกล้ๆได้ไหม เดี๋ยวผ้าห่มซ้อนกันสองชั้นเลย ผ้าห่มเราก็ไม่ได้หนามากขนาดนั้น ได้ ถ้าคุณหนาวคุณจะกอดผมไว้ก็ได้นะ ผมไม่ถือ จะบ้าเหรอหมอ ผมจะไปกอดคุณได้ไง แล้วทั้งคู่ก็พากันหลับไป ตื่นเช้ามา ตีก็พบว่าตัวเองกอดเจไว้แน่น บ้าน่ะ เมื่อคืนสงสัยหนาวมาก เลยมากอดหมอไว้แน่น คุณตี้ตื่นหรือยัง ผม ผมอึดอัดจะแย่แล้วหายใจไม่ออก รีบตื่นเถอะ เราจะได้ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน ตี้รีบปล่อยมือ ตื่นแล้วตื่นแล้ว ขอโทษนะหมอ สงสัยเมื่อคืนมันหนาวมากนะ อย่าว่าแต่เมื่อคืนเลย ตอนนี้ก็ยังหนาว ดูสิ น้ำค้างอะลงเต็มเต็นท์เลย ผมว่าผมออกไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกับคุณไม่ไหวหรอก รอให้มันสว่างมีแดดส่องกว่านี้ก่อนได้ไหมอ่ะ ค่อยออกไปตากแดด จะยากอะไร เราก็แค่รูดซิปเต็นท์ออก แล้วก็นั่งมองในนี้ก็ได้ แล้วน้ำค้างมันจะไม่เข้ามาในเต็นท์ของเราหรอ ไม่หรอก นี่ไงคุณ มองเห็นแค่นี้ก็ยังเห็น ไม่ต้องไปดูที่ตรงหน้าผาก็ได้ นั่งดูในเต็นท์นี่แหละ นี่หมอผมง่วงมากเลยอะ ถ้าอย่างนั้น หมอดูไปคนเดียวได้ไหมอะ ผมขอนอนต่อ เจเลยบอกว่าเอาอย่างนั้นก็ได้ ถ้าอย่างนั้น คุณก็นอนต่อเถอะ เดี๋ยวผมนอนเป็นเพื่อน เหนื่อยๆมันก็แหละ เมื่อยตัวมากเลย เมื่อวานกว่าจะเดินขึ้นมาถึง ทั้งคู่ก็พากันหลับไปอีกรอบนึง ตื่นมาอีกที พระอาทิตย์ก็ส่องแล้ว เฮ้ย แดดออกแล้วหมอ เดี๋ยวไปล้างหน้าแปรงฟันแล้วมานั่งตากแดดดีกว่า หมอเจพยักหน้า ได้สิ เดี๋ยวผมไปหาอะไรมาให้คุณทานนะ อืมอืม มันจะมีอะไรให้ทานล่ะ เจเลยบอก ก็อาหารแห้งของเรานี่แหละ ยังเหลืออีกเยอะเลย แล้วก็พวกเจ้าหน้าที่อ่ะก็มีบริการอยู่ เดี๋ยวผมไปถามว่ามีอะไรพอกินได้บ้าง ก็ดี ผมก็รู้สึกหิวแล้ว แล้ววันนี้เราจะไปไหนต่อ เจเลยบอกเดี๋ยวกินข้าวเสร็จ เราก็เกาะกลุ่มกับคนอื่น แล้วเดินป่ากันไหม เดินแถวๆนี้แหละ อืม ก็ดีเหมือนกัน แต่ไปไม่ไกลนะหมอ ผมอ่ะคงเดินมากไม่ไหวหรอก เมื่อยขา เมื่อวานอ่ะยังเมื่อยแทบยกไม่ขึ้นเลย พอทั้งคู่คุยกันเสร็จก็แยกย้ายกันไปทำธุระส่วนตัว พอกินข้าวเสร็จเขาก็ไปรวมกลุ่มกับคนอื่น แล้วเดินป่าระแวกใกล้ๆ มองดูธรรมชาติ ดูต้นไม้ ดูสัตว์ป่า นี่นี่ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป ผมว่าถ่ายรูปอ่ะ จะเอาไปลงโซเชียลไม่พอ ต้องไปอวดน้องเลิฟด้วย น้องเลิฟอ่ะ ต้องอิจฉาแน่ เพราะคนอย่างน้องเลิฟ ไม่มีทางที่จะมาเดินที่แบบนี้แน่นอน ได้สิ เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้คุณเอง ทั้งคู่ก็ถ่ายรูปกันไป หมอมาถ่ายคู่กันสิ นี่มาด้วยกันก็ต้องมีรูปคู่กัน หลังจากที่ทั้งสองคนมากางเต็นท์และเดินป่าด้วยกัน วันหยุดก็สิ้นสุดลง เจก็มาส่งตี้ที่บ้านของมี่ ขอบคุณมากนะหมอ เข้าไปดื่มกาแฟก่อนไหม หมอเจส่ายหน้า ไม่เป็นไรดีกว่า ผมขับรถมาเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวผมขอกลับไปพักก่อน จากนั้นทั้งคู่ก็แยกย้ายกัน พอตี้เข้าไปในบ้าน ก็เจอเข้ากับมี่ เป็นไงล่ะแก ไปเที่ยวสนุกไหม ก็สนุกดีพี่ ไปดื่มด่ำกับธรรมชาติ ไปพักฮิวใจด้วย แหม ไปฮิวใจ หรือว่าไปได้กำลังใจใหม่มาล่ะ ฉันก็ว่าหมอก็ดูแลแกดีนะไอ้ตี้ ตี้เลยบอก เขาก็ดีนั่นแหละ ดี แล้วแกเปิดใจให้เขาหรือยังล่ะ พี่ พี่ก็พูดเรื่องนี้อีกแล้ว ทำไม ไอ้ตี้ ถ้าเจอคนดีๆอ่ะ แกก็รีบคว้าไว้สิ แต่ก็อย่าโง่เหมือนเมื่อก่อนอีกล่ะ ให้เขาหลอกจนหมดตัว ตี้จะมีอะไรให้เขาหลอกได้ละพี่ ตอนนี้ก็เหลือแต่ตัวเนี่ย ยังต้องมาอาศัยพี่อยู่เลย คิดมากน่ะ แกอยากได้อะไร เดี๋ยวอีกหน่อย แกทำงานเก็บเงินเยอะๆ แกก็ได้เองแหละ เอาแบบนี้ไหมล่ะ พี่อ่ะ ก็ดูเด็กไว้ตั้งเยอะนะ แกก็เป็นผู้จัดการปั้นเด็กเหมือนเดิมสิ แกก็ฝีมือดีสักขนาดนี้ หางานก็เก่ง ไม่เอาแล้วพี่ ตี้ขออยู่แบบนี้ดีกว่า สบายใจดี ตี้ไม่อยากช้ำใจอีกน่ะ พี่ก็ปั้นเด็กของพี่ไป เดี๋ยวตี้ช่วยดูแลเด็กก็พอแล้ว ไอ้ตี้ เมื่อไหร่ แกจะข้ามผ่านกำแพงนี้ได้วะ เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วนะ ตี้อ่ะ ก็ยังเจ็บใจอยู่นี่พี่ แค่คิดก็เจ็บใจแล้ว ถ้าแกเจ็บใจอ่ะ แกก็ต้องเอามันมาเป็นแรงผลักดันสิ แกต้องมีมากกว่าเมื่อก่อนให้ได้ ให้มันรู้สิ ว่าต่อให้ไม่มีพวกมัน แกก็ยืนหยัดได้ ตี้จะลองเอาไปคิดดูนะพี่ เออ อย่าคิดนานแล้วกัน เวลาและโอกาสอ่ะ มันไม่ค่อยคอยใครหรอกนะ หลังจากวันนั้น ตี้ก็เริ่มคุยกับเจมากขึ้น ตี้ก็เอาเรื่องนี้ไปปรึกษาเจ เจเลยบอก ก็ดีนี่คุณ คุณน่ะ ก็สมควรที่จะเริ่มต้นใหม่ได้นานแล้วนะ คุณจะให้ผมเริ่มต้นใหม่หรอ ก็ใช่นะสิ นี่ก็เป็นงานที่คุณรักไม่ใช่หรอ อย่าให้คนแค่สองคนที่ไม่ดี ทำให้คุณต้องเสียอนาคตเสียงานสิ หมอว่าอย่างนั้น ผมจะลองดูสักตั้งละกัน ดีแล้ว ผมเป็นกำลังใจให้คุณนะ ถ้ามีอะไรก็โทรปรึกษาผมได้ หรือว่าอยากจะให้ผมเป็นดาราในสังกัดคุณก็ได้นะ ไม่เป็นไรหรอกหมอ ผมขี้เกียจปั้นน่ะ หมอแก่เกินไปแล้ว เอ๊ะคุณตี้นี่ว่าผมแก่ แบบนี้ผมงอนนะ ผมก็แค่ล้อเล่นนะหมอ เออ แล้วหมอหยุดอีกวันไหนอ่ะ เดี๋ยวเราไปทานข้าวกัน เดี๋ยว วันพฤหัสผมก็หยุดแล้ว เดี๋ยวผมไปรับคุณนะ ได้ได้ วันพฤหัสผมว่าง คุณก็อย่าลืมมารับผมละกัน แต่ถ้าคุณมีธุระอะไรอ่ะ ต้องโทรบอกผมก่อนนะ ผมขี้เกียจรอเกอร์ รู้แล้วครับ เดี๋ยวถ้าผมมีธุระอะไรอ่ะ ผมจะรีบโทรไปบอก แล้วคุณอยากไปกินข้าวที่ไหนไปเที่ยวที่ไหน บอกผมได้เลยนะ อืม ก็ไปที่ง่ายๆ เดี๋ยวไปหาที่ร่มรื่นร่มรื่นนั่งกินข้าวกินกาแฟกันดีกว่า ไม่ต้องไปอะไรที่คนพลุกพล่านหรอกผมไม่ค่อยชอบ เจบอกแบบนั้นก็ดี เดี๋ยววันพฤหัสผมไปรับคุณนะ ได้ผมจะรอ